แล้วคุณโต้งหัวทองมาแต่ไกลเลย อ่ะ อันนี้ชื่อโลนกิจนะคะกิจไอที่บอกงานบ่อยอันนั้นกิจติ่น
ใช่ครับ
สีฟ้านั่นได้ไหม
ฉลาก เราฉลากก่อน
อะไรวะ
จับฉลากไม่เท่าไหร่ ดูกล้องด้วยค่ะ ดูกล้องด้วย พี่โต้งเขาดูเขินเนาะ เขาดูเขินแปลก
อะไรอ่ะ
อุ้ยไม่รู้อะไรโอ้ย
อะไร
ๆมีแต่คนนั่นเสื้อลาย
ทำไมเหรอเสื้อลายทหารเหรอลูก
เป็นเสื้อนี่ไงเสื้อที่ไปของบางไผ่ครับ
อยากรู้มันมีจริงๆเหรอถามจริงมันไม่เห็นมีเลยอย่างเงี้ย ไม่มี
พี่บอกต้องลองไปใหม่
สำคัญเดี๋ยวคนชื่อโต้งอ่ะ
โอ้ยเสียใจเหมือนเขาเรียกว่าเป็นแฟนคลับเอด้วย
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวเอค่ะอันนี้ไม่เกี่ยว
ตอนนั้นก็ตกใจครับโต้ก็แบบสตาร์ทเลยนึกว่าจะเป็นลมเพราะว่าวันนั้นทำงานแล้วก็แบบไปฟิตเนสเพิ่งกลับมา
มันจะไปโทรมาตอน 11 โมงแม่ใส่ท่อแล้ว
ใส่ท่อแล้ว หมายถึงว่ามันสั่นแล้วเหรอครับหรือว่า
ไม่ใส่ท่อ ทำคอนเทนต์หน่อย
แบบ
ต้องคลิปนี้ต้องคลิปนี้
ล้นเก้าอี้
นี่ไงพี่โต้ง
มาแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวไปทำงาน
ขอกำลังใจหน่อยได้ไหม
ได้สู้ๆนะครับพี่โดมช่วงนี้ทำอะไรอยู่
ช่วงนี้เตรียมสอบของท้องถิ่นกับกรุงเทพอยู่
โอ้วิก็ขอให้สอบผ่านนะครับพี่โดมเก่งอยู่แล้วยังไงก็ทำได้
จริงหรือเปล่า
จริงแฟนคลับโต้งเก่งทุกคน
นี่ก็เพิ่งไปสอบครูมายังสอบไม่ติดเลย
สู้ๆนะครับ อุ้ยเดี๋ยวก็ได้พี่โดมแบบต้องพยายามเรื่อยๆไง ครั้งแรกเขาเรียกว่าเป็นการลองก่อนครั้งต่อไปเราได้
ได้กี่โมง
เราเชื่อว่าเราทำได้เราจะทำได้
อ่ะฉันมีอะไรฉันมีหลักฐานแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ให้ฉันให้เยรณกิจเลือกยนต์เอาชมพู
อ๋อโอเคขอบคุณนะครับ
ขอปลุกด้วยนานๆทีเจอ
โอเคได้ ถูกว่าไงครับ
ปลุกไงก็ได้รณกิจก็พูดอะไรก็ไม่รู้
ตื่นได้แล้วครับพี่โดมสายแล้ว
สั้นน้องโป้งตื่นแล้ว
เราต้องตื่นแล้วตอนนี้
TONG_PIX
พี่
เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
เอาจริงเหรอฉันไม่ กูที่ศูนย์ขอโทษพี่ แรงอนุภาพมันแรง เอาอันไหน
เอาอันนี้แล้วกัน น่าจะอร่อยดี อร่อย
อะไรนะเป็นคนชมพูเหรอ
ใช่ครับ
ขอกำลังใจหน่อยได้ไหมพี่รณกิจตอนนี้จะไปสอบกรุงเทพนี่
สอบใช่ไหมฮะ
ครับกรุงเทพ
ขอให้สอบผ่านนะครับแล้วก็ขอให้ ข้อสอบรักพี่ทุกข้อ
รับ
<laughs> อ่านอะไรก็ขอให้ออกแบบนั้นเลย
นี่เอามาเลยเนี่ยยังไม่ได้อ่านแต่สักตัวแต่อ่านมาแล้วรอบนึงนิดหน่อย
ไม่เป็นไรไม่ต้องอ่านก็ขอให้ข้อสอบง่ายๆขอให้ทำได้นะครับผมว่าพี่ทำได้แน่นอน
จริงเหรอ
อ่ะจริงอยู่แล้ว confirm
นาทีเจอดาราดังจะได้หลอนทั้งคืน
อะไรนะ
ดาราดัง
อันนี้คืออะไรนะ
ปลุกดาราดังไง
หนึ่งสอง
ปลูกไงแล้วเธอ
ตื่นครับตื่น ตื่นได้แล้ว
มาผิดงานหรือเปล่าวันนี้
สายแล้วนะครับพี่เอ้ยน้อง ถ้าไม่ตื่นจะไปปลุกแล้วนะครับ
เออมาดิมาดิแต่ไม่กลัวหรอก
มาตื่นครับตื่น ถ้าไม่ตื่นก็ไปแล้วนะครับ ไม่รอแล้ว
เฮียบอกไม่ชอบเด็ก EP 1นะ
ไม่ชอบผู้สูงอายุ
MyStubborn T1 นะจ๊ะนี่
อะไรอย่ายุ่งกับลุงฉัน จำได้นะ แต่จำไม่เคยฉันได้
นะคะ
บินเป็นไงบ้างเมื่อวานก็เพิ่งบินนี่ เดี๋ยวจะไปป่วนไปป่วนสนามบิน อุ้ย
มาด้วยมาด้วย
มูแล้วเบื่อเยอะ
น้องสาวไปไหน น้องสาวไปไหน
อยู่ข้างนอก เจ๊ก่อน
ดีนะหายทันวันนี้
เจ๊ก่อนเอาซีนมากเลยค่ะ เจ๊เอาอย่าเอาซีนเยอะให้คนอื่นเขาบ้าง ให้หนูเออให้แม่เถอะลูก โอ้ลายนะเนี่ย ลาย
เอเนจีรอดมาก
ส่วนสับสับค่ะ สับสับไหมคะ ลุงไม่ไหวก็บอกนะ ไม่ไหวก็บอกนะไหวไหมคะสองคนเนี้ย
น่ากลัวมาก
เยอะมากครับ แรงมาก
หูสัมภเวสีเกาะพี่กู
เอ้าฉันเจอมาตั้งแต่เขาแบบแซ่บนะคะตั้งแต่เขาแต่งแว่นค่ะ
โอเค
พี่นนท์อ่ะ เขาแก่แต่แซ่บนะคะ ขอแรงใจหน่อยได้ไหมลุงนนท์คนแซ่บ
อย่าเรียกลุงเรียกลุงไม่ได้ต้องเรียกว่า
เขาแก่กว่าฉันตั้ง10 ปีแต่เขาเรียก
คือไปบ้านมา10 รอบเลยยังไม่ไปสักที
โอ้ยไปได้แล้ว
ได้แล้วให้มันจบๆเถอะ
เขามาแล้ว ขอแรงใจหน่อยได้ไหมลุงนนท์คนหล่อ
กำลังใจ
จะไปสอบจริงๆจริง
จะไปสอบ
ๆ จังๆเลยหลัง
ถ้าจะไปสอบก็ตั้งใจอ่านหนังสือครับ แล้วก็ ตั้งใจ ทำข้อสอบให้ดี
เจอพี่นนท์แต่ไม่เจอพี่ฮาวพี่ฮาว
ไม่รู้ โน่นเปล่า
เกเรนะจ๊ะ
ค่ะ เอาปากกามาวง
ระวัง daddy อยู่
ไปกล้องนี้กล้องไปหนึ่งสอง
จ้า
ท่าไหนก็ได้หนึ่งสอง
เฮ้ยขอทางนี้ได้ปะ
ไอคนนี้มันแนะนำ
ไม่น่ารัก เหมือนผู้ชายมากเลยอ่ะ
ชายชายชายทหาร
ชายฉกรรจ์
ติดตามอยู่แล้ว
ทันทีกันเต็มเลยอ่ะ
เดี๋ยว
หุ่นหายไปหรือยังเนี่ย
หุ่นแล้วนะ
หุ่นน่ะ ปั้มหุ่นน่ะ
ได้อยู่
หายไปหรือยังเนี่ย
เฮ้ยอย่า
สัญญาว่าจะจำ
15
เมื่อ10 ปีที่แล้ว
ใช่เมื่อ20 ปีเฮ้ย
เดี๋ยวจะไปคุยกับเจกรต่อ
ตื่นได้แล้วนะครับเดี๋ยวไปทำงานสายนะครับผมเดี๋ยวโดนหัก
ไม่ตื่นไม่ตื่นอันนี้ไม่ตื่น
สกายนี่คือชื่อรอยเลื่อนล่าสุด
ตังค์ด้วยนะ ตื่นเดี๋ยวนี้เลยนะครับผม
สกายอันนั้นสกาย
ล้างหน้าแปรงฟันทานอาหารด้วยนะ
อันนี้เขาไม่ตื่นค่ะ
ทานอาหารให้ครบ5 หมู่นะครับ
ขอกำลังใจหน่อยได้ไหมพี่สกายชื่อสกายหรือมีแต่คนชื่อสกายสกายเลย
แล้วก็ทำอะไรพี่ทำงานเหรอไปไหน
จะไปสอบท้องถิ่นนะคะจะไปสอบค่ะ
ไปสอบท้องถิ่นใช่ไหม
ใช่
พี่ทำได้อยู่แล้วผมดูหน้าพี่ผมรู้เลยพี่วิชาการมาเต็มยังไงก็ได้
โอ้
นี่ทำไม่ได้นะ
ไม่ได้ให้
แน่นอน
อะไรคะ
เจ๊กรคนสวย
โอ้โหสถาปนาตัวเองแล้วหนึ่ง
ว่าเราเป็นนี่คือการสถาปนาตัวเองเลย แต่งตั้งตัวเองเป็นเจ๊กรคนสวยคืนนี้
สถาปนาตัวเอง
ทางช่อง 9 5 ทุ่มนะครับฝากด้วย
อ่ะ
นอนแล้ว
พี่อะไรวะพี่กรณ์ฉันจะเรียกพี่กรณ์ฉันไม่ชินปากเลยอ่ะ ขอในรายการผมหน่อยได้ไหมพี่โอ๊ต <laughs> จะไม่ชินชื่อจริงแล้วอ่ะ
ตื่นได้แล้วเอายัง
อย่าพึ่งสิ
ตื่นได้แล้วขี้เกียจไปไหนเนี่ย ตื่นเดี๋ยวนี้
อารมณ์